ก่อนที่จะมีการออกข่าวประมาณ1 วันเนี่ย มีคนที่เคารพรักคนหนึ่งโทรมาหาผม บอกว่าคนสอนธรรมคนนี้อยากจะมาหาแล้วก็อยากจะมาคารวะมาขอโทษผมบอกว่ายังไม่ต้องมาขอโทษอะไรหรอกครับเพราะว่าถ้าจะขอโทษคงไม่ต้องมาขอโทษผมนะครับนู่นไปขอโทษมหาเถรสมาคมมาขอโทษพี่น้องประชาชนมาขอโทษคณะสงฆ์ ที่คุณไปทำนั่นแหละครับผมก็เลยไม่พบนะครับเพราะว่าผลพบยังไงผมรู้หมดแล้วแหละครับเพราะว่าตัวอย่างมันมีเยอะ นะฮะพอมีเยอะแล้วก็ไปสร้างคอนเทนต์หาว่าเรายอม ก็คงไม่ได้พบหรอกครับไอ้นี่จริง
ถ้าใครสามารถประสานให้คุยได้เป็นคนกลางไม่งั้นเดี๋ยวก็จะหาว่าอาจารย์ไปติดต่อไปขอโทษไปอ่อนไป ไม่มีอาจารย์ไม่ได้คิดจะไปขอโทษอะไรเพราะอาจารย์ไม่ได้ผิดอะไร คนที่คู่ควรกับการขอโทษอาจารย์จะไปขอโทษเช่นมหาเถรสมาคมอาจารย์ทำกับท่านโดยตรงแต่ทนายอนันต์ชัยกับมหาหมีอาจารย์ไม่ได้ทำผิดอะไรเขาทำไมอาจารย์ต้องขอโทษดังนั้นอาจารย์ไม่ได้มีเหตุปัจจัยในการคิดจะขอโทษเรื่องนี้อยู่แล้วแต่อยากคุยกันถ้าอาจารย์ทำผิดอาจารย์จะขอโทษอย่างเงี้ยแค่นั้นเลยสิ่งที่อาจารย์ทำทำให้คนกลับมานับถือศาสนามากขึ้นสิ่งที่อาจารย์ทำทำให้คนมาศึกษาหลักคำสอนพระพุทธเจ้ามากขึ้นสิ่งที่อาจารย์ทำทำให้คนเนี่ยกลับมาระลึกนึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์มากขึ้นไม่มีเลยความเสื่อมทุกวันนี้พระหลายรูปที่ไม่มีคนรู้จักกลับกลายเป็นคนแห่เข้าไปทำบุญกันมากขึ้นด้วยซ้ำไปอย่างคนไม่เคยทำบุญเลยเนี่ยอย่างกรณีการทำทองคำถวายสร้างเจดีย์เนี่ยคนไม่เคยทำบุญเลยไม่สนใจในการเข้าวัดวาอารามเลยมันมาเพราะมันอยากมาเจออาจารย์มันอยากมาทำมาร่วมบุญกับอาจารย์เนี่ยเราจะบอกว่าสิ่งที่อาจารย์ทำอยู่มันทำให้คนในเสื่อมทรามในศาสนาไม่ใช่มันทำให้คนเจริญขึ้นด้วยซ้ำทำให้คนมีคุณธรรมจริยธรรมแต่มีอย่างถูกต้องอะไรที่ไม่ถูกต้องเขาไม่ไปไงว่าวัดที่ทำพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาจะไปทำไมก็ไม่ต้องไปดิก็ไปเฉพาะวัดที่เป็นวัดปฏิบัติวัดที่ถูกต้องถ้าบอกว่าอาจารย์ทำลายวัดที่เป็นแบบนี้ถูกต้องทำลายจริงแต่ถ้าอาจารย์บอกว่าส่งเสริมวัดที่เป็นวัดป่าวัดเขาตามพระแม่คงจะโอเคอันนี้จริงเหมือนกันอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่ว่าอาจารย์ทำลายวัดวาอารามทำลายศาสนาทำลายประเพณีไม่ใช่อาจารย์ทำลายต่อความเห็นผิดต่างหากอะไรเห็นผิดก็ทิ้งไป
ก็สรุปก็คือว่ามูลที่ทนายกองทัพธรรม มาแจ้งความดำเนินคดีกับคนสอนธรรม ตามพระราชบัญญัติ คณะสงฆ์พ.ศ. 2505 แก้ไขเพิ่มเติม 2535 มาตรา 44 ตรีและให้ดูพรบ คอมพิวเตอร์ 2560 มาตรา 14 วงเล็บ 2 นะฮะว่าถ้าหากว่าไปถึงขั้นนั้นเนี่ยก็ขอให้พนักงานสอบสวนเนี่ยดำเนินการด้วยแล้วอยากจะฝากบอกกับเพจทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจจริงหรือเพจอวตารหรือว่าใครก็ตามเนี่ย การที่มีบุคคลใดบุคคลหนึ่งจาบจ้วง ดูหมิ่นคณะสงฆ์ นะครับ ท่านส่งข้อมูลมาที่มูลนิธิทนายกองทัพธรรม
ก็ไม่ได้กังวลใจอะไรอาจารย์พูดเสมอว่าเวลาอาจารย์ผิดให้ชี้แจงแก่อาจารย์แจ้งแก่อาจารย์อาจารย์จะแก้ไขให้ คือปัญหาตอนนี้คืออาจารย์เนี่ยกำลังดังเป็นกระแสของสังคมจริงๆแล้วพวกทุกหน่วยงานเนี่ยควรแก่การใช้ประโยชน์แก่อาจารย์ ทนายกองทัพธรรมเนี่ย มีเจตนาในการปกปักรักษาคุ้มครองพิทักษ์พระศาสนา อาจารย์มีเจตจำนงเจตนาในการเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของพระศาสนาจริงๆเราควรจะร่วมมือกันนะอาจารย์ผิดเรื่องไหนบอกอาจารย์ให้อาจารย์แก้ไขเอ้ยอาจารย์พูดนี้ถูกต้องนะมันจะได้ไปในทางแนวเดียวกันบอกอาจารย์เลยอาจารย์จะแก้ไขให้ไม่จำเป็นต้องใช้เรื่องอำนาจกฎหมายมายุ่งเกี่ยวกันในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้ให้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายบ้านเมืองหรือมานั่งฟ้องร้องกันมาเสียเวลาเสียเวลาในการเผยแผ่พระศาสนาเสียเวลาต่อคนที่พยายามเข้ามาจะมีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมกลับกลายเป็นมานั่งฟังคนทะเลาะกันมันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยอันเนี้ยมันไม่ใช่การรักษาพระศาสนาอันเนี้ยมันเป็นการจะทำลายพระศาสนาแล้วเพราะฉะนั้นอยากจะช่วยกันเนี่ยร่วมมือกันดีกว่าไหมมานั่งคุยกันหน่อยมันเกิดอะไรขึ้นอาจารย์พร้อมจะปรับเสมอนะให้อาจารย์ปรับก่อนไหมให้โอกาสอาจารย์ในการแก้ไขก่อนไหมก่อนที่จะเริ่มต้นในการมาฟ้องร้องกล่าวโทษกันแบบนี้คลิปกระแสมันไปไวรัลแต่อาจารย์ไม่อยากให้ท่านพูดจับจ้วงไปถึงสมเด็จพระสังฆราชอย่างเงี้ยซึ่งอาจารย์ไม่ได้มีเจตนาไปว่าท่านเลยท่านไม่อยู่ในฐานะที่ควรแก่เอามาพูดหรือเอาอาจารย์เนี่ยดึงเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องอะไรแบบเนี้ยลำพังเพจที่ไม่ดีเนี่ยมันเอาอาจารย์ตัดคลิปไปใส่ร้ายป้ายสีถึงสถาบันเนี่ยอันนี้ก็หนักพออยู่แล้วซึ่งอาจารย์ไม่ได้เกี่ยวข้องเลยอันนี้ยังจะเอาเรื่องสมเด็จพระสังฆราชมาดึงให้อาจารย์เนี่ยไปเกี่ยวข้องว่าอาจารย์ดูถูกเหยียดหยามสมเด็จท่านอีกซึ่งอาจารย์เนี่ยมีความเคารพต่อท่านมากอย่างที่อาจารย์พูดในรายการไปแล้วว่าวันปีใหม่ที่ผ่านมาสวดมนต์ข้ามปีอาจารย์มีรูปพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงอาจารย์มีรูป พระรูปของสมเด็จพระสังฆราชขออัญเชิญไฟพระฤกษ์ท่านมาจุดในงานเพื่อเป็นมงคลกับคนที่มาสวดมนต์ตั้ง 4,000 คนก็ยังถวายเป็นพระราชกุศลกับทั้งสองพระองค์อย่างเงี้ยอาจารย์ก็ทำทุกอย่างด้วยความจงรักภักดีแล้วก็ด้วยความเคารพนอบน้อมต่อสมเด็จพระสังฆราชจะมาบอกให้อาจารย์เนี่ยมีความหมิ่นเหม่อาจารย์อาจจะพูดถึงหลักบริหารคือคณะเถรสมหาเถรสมาคมอาจารย์พูดเรื่องบริหารแต่อาจารย์ไม่ได้ดูถูกเหยียดหยามต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งไม่มีกรณีนี้ไม่มีประเด็นนี้แน่นอนคือถ้าพูดตรงไปตรงมาไม่ได้อีกหน่อยคนอ้อมแม่มแล้วศาสนาจะอยู่ยังไงในเมื่อในสมัยพุทธกาลเนี่ยใครผิดเขาตำหนิกันเลยว่าผิดใครถูกตำหนิเลยว่าถูกแม้แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยยังตำหนิสาวกของพระองค์ว่าเป็นโมฆะบุรุษยังตำหนิกันสาวกด้วยกันก็ยังตำหนิกันตำหนิกันเสร็จแล้วตำหนิไม่ได้ไปฟ้องพระพุทธเจ้าไปบอกพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าจะไปพูดตำหนิเองคำถามคือตำหนิอาจารย์หรือยังยังแต่นี่เล่นร้องทุกข์กล่าวโทษกันเลยอาจารย์จะบอกว่าคนที่ปั่นจริงๆเนี่ยคืออีพวกเพจที่มันใส่ร้ายป้ายสีอาจารย์มีเพจดังๆอยู่2เพจนี่แหละอีเสือมีเดียออนไลน์กับอีเหยื่อ V2 อะไรเนี่ยที่มันพยายามจะใส่ร้ายป้ายสีอาจารย์ตลอดเวลาแล้วแต่ละคนก็ไปฟังอีเพจเนี้ย แล้วสุดท้ายแล้วไอ้เพจเนี้ยมันหาหลักฐานอะไรกับอาจารย์ไม่ได้มันก็อ้อมมาแมเงียบไปเรื่องอื่นไปตัดคลิปอันนู้นอันนี้มาลงใส่ร้ายป้ายสีอาจารย์ด้วยคำไม่จริงแล้วคนก็ไปฟังสุดท้ายก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์เกิดกระแสสังคมตีกลับกันมามากมายสุดท้ายมันมากลับมาหาที่อาจารย์ว่าอาจารย์พูดจริงหรือไม่ได้พูดจริงแต่อาจารย์ไม่ได้พูดจริงคลิปที่ตัดควรไปดูให้มันเต็มก่อนว่าบริบทเหตุปนาเจตนาที่อาจารย์พูดอาจารย์กำลังพูดถึงอะไรตอนแรกเนี่ยขุดอาจารย์แค่เรื่องเงินบริจาคว่าอาจารย์เนี่ยฉ้อโกงไปไปมามันไปขุดเรื่องล้มละลายไปไปมามันไปขุดเรื่องนู้นเรื่องนี้สุดท้ายทำอะไรไม่ได้มันก็บอกว่าอาจารย์เป็นอย่างนั้นอาจารย์เป็นอย่างนี้เริ่มตัดคลิปใส่ร้ายป้ายสีกับสิ่งที่อาจารย์เคยทำมาก่อนหน้านี้สุดท้ายก็เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันในสังคมจุดเริ่มต้นมันเกิดจากอีกสองเพจนี้โดยตรงคำถามคืออาจารย์ทุจริตอะไรไม่ได้ทุจริตอาจารย์ฉ้อโกงทรัพย์ใครไม่ได้ฉ้อโกงทรัพย์ใครตรวจสอบได้ทุกอย่างทุกประการชี้แจงในเพจ Facebook คนตื่นทำอยู่ตลอดเวลาดึง statement ออกมาโชว์หมดสุดท้ายเวลาอาจารย์เปิดเผยแล้วบริสุทธิ์ไม่เห็นมีใครขอโทษอาจารย์สักคน